สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เกษตรวันหยุดมาพบกับทุกท่านอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามาดูส่วนขยายนะครับ ต่อจาก การทำ แปลงเกษตรนะครับ เปลี่ยนจากไร่นานะครับ มาทำเกษตรผสมผสานนะครับ มีทั้งนา มีทั้ง ปลูกพืชผักนะครับ ไม้ยืนต้น พืชล้มลุกนะครับ ที่ เก็บเกี่ยวอายุสั้นนะครับ วันนี้ เราจะมาดูนี่ครับ พื้นที่แปลงเกษตรนะครับ ตรงนี้กว้างประมาณ สี่ เมตร ยาวประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ โดยด้านนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็น ก็จะเป็นนะครับไร่นา นะครับ หว่านทำนาหว่านข้าว ส่วนด้านบนที่เป็นคันแทนานะครับ ก็จะทำการปลูก นะครับ ผัก พืชผักผลไม้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ ต้นถั่วดินนะครับ แถวนี้ ก็จะเป็นร่องถั่วดิน นะครับ ปลูกไว้กินนะครับ เหลือก็ ไว้ขาย อันนี้ก็จะเป็นถั่วดินนะครับ ที่ ก็คือถั่วลิสงนะครับ ที่ ขายแล้วไม่หมดนะครับ แม่ก็เลยเอามาปลูกไว้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นถั่วดินนะครับ ต่อมาครับที่จะเห็นหลักๆก็คือข้าวโพด นะครับ ก็จะมีต้นเล็กที่ปลูกใหม่นะครับ นี่ข้าวโพด นะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับสามแถว เป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็เป็นข้าวโพด เหลืองนะฝักใหญ่ ซึ่งโดยปกติอายุข้าวโพดก็จะอยู่ประมาณสองเดือน นะครับ ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ปะปนกันไปก็จะมีออก นะครับ ตัวนี้ นะออกเขาเรียกอะไร ออกดอก นะครับข้าวโพดดอก ตัวผู้ตัวเมียเพื่อผสมเกสรนะครับ ดอกก็จะเป็นดอกตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียก็คืออันนี้เราไปดูฝักโน้นที่ มีติดฝัก นะครับอันนี้ก็จะมีข้าวโพด นี่ครับตัว ต้นข้าวโพดที่เริ่มมีฝักให้เห็น อ่าอันนี้น่าจะโดนบัวรับประทานไป อันนี้ดอกตัวผู้นะครับ อาศัยกาลเวลาร่วงหล่นลงมาหาผสมเกสร ซึ่งตัวไหมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเกสรตัวเมียนะ ซึ่งละอองเกสรก็จะมา ผสมกับไหมก็จะส่งผลให้ข้าวโพดเรามีเมล็ดเต็มสมบูรณ์นะครับ จะสังเกตว่าเวลาเราซื้อข้าวโพดจะมีฝักเต็มแล้วก็ฟันหลอนะครับ ก็คือ การผสม นะครับ ระหว่างตัวผู้ตัวเมียไม่เกิดนะครับ เมื่อไม่เกิดก็คือเม็ดที่เราได้ไม่เต็มฝักนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนฟันหลอไปปลูกข้าวโพดนะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ ส่วนใต้ข้าวโพดก็จะมีครับนี่ แตงไทย นะครับแตงไทยก็เริ่มมี ผลนะครับใหญ่ ให้เห็นบ้างนะครับแตงไทย <coughs> นี้ก็จะเป็นร่องข้าวโพด นะในกระถางนะครับ เตรียมที่จะทำการ เพาะ เมล็ดพริกเมื่อพริกโตขึ้นเราก็จะ ย้ายต้นกล้านะครับไปปลูกซึ่ง ข้าวโพดก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวก่อนหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วเราก็จะลงพริกต่อไป นะก็จะหมุนเวียนกันไป นะครับโดยทั้งในร่องข้าวโพดก็จะมี อ่านี่ครับข้าวโพดก็จะเริ่มออก นะครับนี่ แล้วก็ออกไหมอันนี้ต้องต้นต้องสัมพันธ์กันนะครับ ดอกบานไหมออกนะครับอันนี้ก็มีฝักแต่ถ้าดอกบานแล้วไม่มีฝัก ออกมาก็ไม่มีประโยชน์นะครับตัวนี้ อ่ะอันนี้ แตงไทยนะครับเริ่ม ครับ ดอก ก็มีเยอะมากมายครับ แล้วก็จะมีแตงโม นะครับต้นแตงโมก็เริ่มมีนะครับมีลูกแล้ว แตงโมนะครับอันนี้ มีแตงไทยมีแตงโมแล้วก็มีข้าวโพดนะครับตัวนี้ นะครับในร่องที่เป็นคันแทตัวนี้นะส่วนข้างในคลองนะครับ ข้างคลองก็จะเป็นต้นกล้วย นะครับเราปลูกต้นกล้วย นะเป็นแถวยาวไว้นะข้างในคลองก็จะมีผักบุ้ง ที่เกิดเองธรรมชาติแล้วก็ มีบัวสาย นะครับในน้ำก็มีปลาไปเรื่อยฝั่งนู้นครับก็จะเป็น ต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ ส่วนระหว่างร่องที่ตัดหญ้าไปก็กำลังปลูกแล้วก็มีดอกไม้ นะครับ ตัวนี้ กำลังตัดหญ้าเพื่อเตรียมที่จะปลูก พอช่วงนี้ฝนตกนะครับเมื่อวานฝนตก นะก็เตรียมขุดหลุมนะครับ เริ่มที่จะปลูก พื้นที่ว่างอันนี้ครับดอกไม้ นะครับสวยงาม นะครับ ปลูกไว้นะครับ มีความสุขนะครับที่เห็น ดอกไม้ผีเสื้อนะครับ นี่ บางพื้นที่เรา หาไม่มีแล้ว นะครับผีเสื้อ ดอกไม้ผีเสื้อก็จะเป็นตัวผสมเกสรให้อย่างดี นะครับตัวนี้ ก็มามีมะพร้าวน้ำหอมครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว นะครับก็ปลูก มีใส่เกลือบ้าง นะครับก็ ให้ละลายลงไป รักษาความชื้นก็มีต้น กล้วยที่เป็นกล้วยน้ำว้า <coughs> ตัวนี้ สังเกตฝั่งนู้นก็จะมี ข้าวโพดเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะมีมะพร้าวแล้วก็ กล้วยนะครับแล้วก็ มีกำลังแซมขุดหลุมปลูก นะครับก็จะมีบัวนะครับนอกจากบัวหลวงแล้วก็จะบัวสายก็จะมีบัวหลวง ดอกสีขาว นี่กำลังจะเป็น ฝักบัวนะครับบัวหลวงนะตัวนี้สีขาว นะตัวนี้เป็นฝักแล้ว นี่เป็นฝักแล้วนะครับธรรมชาตินะครับบัวจะไม่มีสารเคมี นะครับถ้าปลูกบัว มีสารเคมีคือยาฆ่าแมลงอะไรนี้บัวอยู่ไม่ได้ครับตาย นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้ต้นแค นะครับต้นดอกแคนะครับ นี่ก็กระถินริมรั้วครับชื่อก็บอกครับกระถินริมรั้วก็เลยปลูกไว้ริมรั้ว นะครับอันนี้ฝัก เริ่มแก่แล้วเดี๋ยวเราก็ได้มากินสตออีสาน นะครับกระถินริมรั้ว นี่กระถินริมรั้ว ทางนี้ก็จะมีบัว หลวง นี่ครับ ก็จะมีต้นข้าวโพด แถวยาวไปนะครับสามแถว ก็จะมีฟักทองนะครับที่เริ่มโผล่ขึ้นมาเห็น เออนี่ก็จะมีดอกเริ่มมีดอก ครับเป็นดอกยังไม่บานนะยังไม่เห็นมีลูก นะครับเพิ่ง เริ่มมีดอกมาแล้วฟักทองครับตัวนี้ อันนี้ก็ข้าวโพดนะครับ ในร่องข้าวโพดก็จะเป็น อ่ามีทั้งแตงโมแล้วก็แตงไทยนะครับด้านนี้ก็จะเป็นแตงโม นี่ต้นแตงโม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงโม ฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงไทยอ่า ในร่องเดียวกันในพื้นที่เดียวกันนะเราปลูกได้ ต้นกล้วยนะ มีต้นกล้วย มีข้าวโพดมีแตงโมนะครับ เอ่อมีแตงไทยแล้วก็มีถั่วดิน อ่าเราก็จะปลูกหมุนเวียนกันไป แบบนี้นะครับ แตงโมต้นมะพร้าวก็มีครับ กำลังเอามาปลูกนะครับยังไม่ฟื้น มีกะเพรา สำหรับคนชอบผัดกะเพราครับ อันนี้ก็เริ่มผลิลูกแล้วครับแตงไทย เราก็อาศัยธรรมชาตินะครับ ผีเสื้อ นะครับ เป็นตัวผสมเกสรให้นะครับ ก็จะบินวนไปวนมานะครับ ผีเสื้อ นะครับตัวนี้พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ก็จะมีบ้านน้อยส่วนน้อยแล้วครั้งที่แล้วที่มาอัปเดตคืออัปเดตพื้นที่บริเวณขอบบ่อวันนี้ก็จะมีการขยายเพิ่มมากขึ้น นะครับ มีพื้นที่นาที่ติดกับถนน เสร็จแล้วก็จะเป็น อ่ากั้นเป็น คันแทนะครับ ไว้ ปลูกผักนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ นะครับ เบื่องานประจำหรือไม่มีอะไรก็เนี่ยครับ อาชีพเกษตรกรก็คืออาชีพหนึ่งที่ น่าสนใจแต่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย นะครับ มีเวลามีอิสระนะครับ แต่ เงินนะครับก็พอมีถ้าบริหารดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเกษตรกรแล้วจนเสมอไปไม่ไม่ใช่เป็นเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนกับวิธีคิดใหม่ทำใหม่นะครับ เกษตรยุคใหม่ไม่จำเป็นต้อง ขายให้นายทุนเสมอไปนะครับ เรา เป็นทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็เป็นทั้งผู้ผลิต และผู้จำหน่ายนะครับ เองนะฮะในตลาดปัจจุบันที่มีทางช่องทางโซเชียลมีเดียมากมาย Facebook นะครับ ช่วยได้ ไลน์ นะครับ อินเทอร์เน็ต นะครับ TikTok YouTube ต่างๆนะครับ สามารถ ทำเป็นช่องทางการค้าขายได้หมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีช่วงผลผลิตนะครับ เมื่อไหร่เราจะผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ